สาวอรนงค์ชายศรีรหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่สามค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันของเราเชื้อโรคแพร่กระจายอยู่รอบตัวเราค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ยากต่อการควบคุมและป้องกันได้ อาจทำให้เกิดโรคต่างๆ เป็นจำนวนมาก เช่น โรคผิวหนังเป็นต้นค่ะ สบู่ตามท้องตลาดหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปนะคะ อาจมีสารเคมีและสารเคมีบางชนิดนะคะทำให้เกิดอันตรายค่ะ ที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคผิวหนังแห้ง โรคผิวหนังเชื้อราค่ะ ผิวหนังนะคะ อาจมีอาการแพ้เกิดขึ้น จึงเป็นอันตรายอย่างมากในการนำมาใช้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำสบู่จากผลไม้ สอง เพื่อศึกษาการทำสบู่ปราศจากสารเคมี สาม เพื่อศึกษาการส่งเสริมการทำสบู่ไว้ใช้เองค่ะ สมมุติฐานนะคะ สบู่กลีเซอรีนจากผลไม้สามารถทำความสะอาดผิวกายได้ค่ะ ค่ะ ตัวแปรที่ใช้ในการทดลองนะคะ ตัวแปรต้น สบู่สมุนไพรจากผลไม้ ตัวแปรตาม ความสะอาดชุ่มชื้นและเพิ่มวิตามินซีให้กับผิวกายค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ สบู่กลีเซอรีน หนึ่งร้อย กรัม ผงเปลือกมังคุดและส้มค่ะ สำหรับขอบเขตในการทำโครงงานนะคะ ระยะเวลาในการทำโครงงาน ยี่สิบเอ็ด ตุลา ถึง ยี่สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง สามารถรู้และเข้าใจวิธีการทำสบู่ค่ะ สอง สามารถใช้ทำความสะอาดผิวกายได้ สาม สามารถทำสบู่ไว้ใช้เองปราศจากสารเคมีค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ หนึ่ง กลีเซอรีน สอง ผงเปลือกมังคุด สาม ส้ม สี่ หม้อต้ม ห้า ช้อนหรือไม้พาย หก แม่พิมพ์ และ เจ็ด ถ้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วค่ะแล้วต่อจากนี้เราก็จะมาแกะสบู่ของเราเลยค่ะเราจะมาเริ่มแกะสบู่เลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ